ปี 2020 Rolex ออกอะไรใหม่บ้าง วันนี้ไปดูกันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณยูสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ผมไม่ได้ยืนต่อหน้ายูทูบเบอร์แต่ผมยืนต่อหน้าเขาเรียกว่าอะไรนักพยากรณ์
เทพธิดาพยากรณ์ <laughs>
<laughs> นักทำนายดวงชะตา
โอ้โห
โอ้โห
นี่เรารอวันนี้มาเป็นปีเลยนะ
โอ้โห
เพราะถ้าย้อนหลังเนี่ยเราทำนายอนาคตของ Rolex ใน
ไม่ต้องบอกว่าโดนด่ามาเป็นปี
ตั้งแต่ปี โดนด่ามาทั้งนั้น
ไอ้เหี้ยโหด่าไปด่าแล้วโม้มั่งปั่นมั่งเป็นไง
โอ้ปันมันเป็นไงอะครับ
เป็นไงเป็นไง
ไปเอาคลิปล่าสุดที่ผมเฮียโชคยืนพูดไปถอดเทปดูกันเลยว่าเราพูดถูกหรือผิดกี่เปอร์เซ็นต์
เออ ไม่ต้องไปถอดเองเดี๋ยวถอดให้ดู
เอางั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวทำให้ดูด้วย
วันนี้ครับวิดีโอเป็นไงครับเราก็1 กันยายนแล้ว
ด้วยหน้าที่สื่อนาฬิกาชั้นนำของประเทศ
ของโลกแล้วครับของโลกแล้ว
ของโลกใช่ไหม
ไม่ใช่ประเทศละตอนนี้เป็นของโลกไปแล้วเดี๋ยวรอเรามีเวอร์ชันภาษาอังกฤษเมื่อไหร่รับรองระดับโลกนะครับ
World โอเคเพราะเรา ทำนายถูกระดับโลก เราแม่งทำนายถูกระดับโลกดังนั้นเนี่ย เป็นหน้าที่ของเราครับที่เราต้องมาอัปเดตสิ่งที่มันเกิดขึ้น เมื่อเช้าวันนี้เลยโห
ก็ เป็นเหตุการณ์ใหญ่เรียกว่าข่าววันนี้เนี่ยระหว่างข่าวอะไรนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลาออกกับ Rolex เนี่ยผมยังไม่รู้เลยว่ารัฐมนตรีลาออก
อ้าวเขาลาออกอ่ะ
เขาลาออก รู้อีกทีเอาหุ้นไม่ร่วงจังว่าไอ้เหี้ยหุ้นชุบที่ไหนอ๋อรัฐมนตรีลาออก
ดู อ๋อดูแต่ Rolex วันนี้
ก็ อันนั้นไม่เป็นไรครับไม่เกี่ยวกับเรา เกี่ยวเราคือ Rolex เปิดตัวนาฬิกา 2020 วันนี้ 1 กันยายน
โอ้โห เป็นปีที่ค่อนข้างทำอะไรเยอะแยะมากมาย
ก็
ทะลึ่งใช่ไหม
ปกติต้องเปิดตั้งแต่มีนาเมษาถูกไหม
ใช่ใช่
แล้วปีนี้การมาเปิดเดือน9 แต่คิดดูเดี๋ยวอยู่ไปอีกแค่6
แล้วก็ทำ
เดือนเนี่ย เปิดตัวใหม่แล้ว 2021
แม่งทำอะไรอีกแล้วแล้วเป็นปีที่แม่งทำอะไรเยอะแยะแปลกๆเต็มไปหมดเลยเขากะเล่นใหญ่
<laughs>
มาเรามาอัปเดตกันดีกว่าเฮียมันมีก่อนอื่นเลยเนี่ยมันมีรุ่นอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ก็เอาพูดถึงรุ่นที่เรารอคอยกันที่สุดก่อนเลย Submariner
Submariner
ครับ
เรือดำน้ำของเราไปแล้ว
เรือดำน้ำ ก็ ไอ้เหี้ยพูดเรือดำน้ำ
ชะลอการซื้อ
<laughs> ฉลองการซื้อเรือดำน้ำ <laughs> ก็
Celebrate
เปลี่ยนไม่เราก็เก่งกันเนาะว่าจะเปลี่ยนอะไรก็สนได้กระแสไปอยู่ที่ฮักใช่ไหมพอเอาเข้าจริงๆ Rolex ก็ทำเหมือนเดิมเลย ค่าล้างเผ่าพันธุ์เลย
เฮียน
ก็กลายเป็นว่าขอแสดงความยินดีกับสำหรับผู้ที่มี
ทั้ง
Rolex Submariner Ceramic หน้าปัด 40 มิลลิเมตรนะครับคุณเป็นเจ้าของนาฬิกาวินเทจไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> คือไม่มีแล้ว
เลิกผลิต
40 มิลไม่มีเลยทุกสีทุกรุ่นไม่มีอะไรเหลือเลย
ก็คือล้างบางทิ้งไปเลย
ล้างลุย
แล้วสิ่งที่เขาเอามาใหม่เนี่ยเฮีย
41 มิลลิเมตร
ใหญ่
1 มิลลิเมตรเปลี่ยนโลก <laughs> คือ
ใหญ่ขึ้น
กูก็ไม่เข้าใจความคิดนะขยับไปอีก1มิลเปลี่ยนเลย ราคาขึ้นเลย คือ
ราคาขึ้นด้วย
อย่างนี้ก็จะบอกก่อนว่ารุ่นเอาจำง่ายๆว่า Submariner 2020 โมเดล
อ่า อืม อืม ครับ
คือหน้าปัด 41 มิลลิเมตร ทุกรุ่นทุกวัสดุ
อ๋ออันเดิมคือ Submarine 40นี่คือ
นะครับ
Submarine 41โอ
ใช่ ใช่เป็น 41 ซึ่งก็ใหญ่ขึ้นนะจริงๆก็
้ นิดนิดเดียวละข้างละครึ่งมิลเอง
นะ ก็นะครับอันนั้นเป็นใหญ่ๆก่อนเลยนะ
อ่า
แล้วทีนี้ก็มาดูกันในรายละเอียด
อ่า
ว่ามันมีอะไรมาเปลี่ยนมาบ้าง
อ่า
โอ้เปลี่ยนทีจนผมแม่งจำไม่ได้เลยปกติมันเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวนี้โอ้มันเปลี่ยนกันทุกรุ่น
<laughs> ใช่มันมีทั้งเปลี่ยนสีและไม่เปลี่ยนสีใช่ไหมพูดถึงเรื่องสีก่อนแล้วกันสิ่งที่ดูออกง่ายสุด
ให้เอาให้ไหนๆก็พูดเรื่อง 41 มิลแล้วเอาให้จบก่อน
อ่าอ่า อ่าได้ได้
เอาเรื่องกายภาพก่อน
อ่ากายภาพก่อน
หนึ่งคือขนาดหน้าปัดเปลี่ยนเป็น 41 นะครับแล้วก็ตัวข้อสายเนี่ย
ขนาดเปลี่ยนไป ใหญ่ขึ้น อืม
ก็ขนาดกว้างขึ้น 1 มิล
ตามรับกันไงรับกัน
รับกัน 1 มิลเพราะฉะนั้นแต่ว่าดีไซน์เขาก็พยายามจะบีบตรงขานาฬิกาเนี่ยที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ไม่งั้นจะแปลก
lug เนี่ยนะครับ
ๆอืม
ให้มีการ slim ลงคล้ายๆที่ผมพูดไปในคลิปหนึ่งแล้วว่ามันจะต้องเลียนแบบแบทแมน
อ๋อ
จิวเวลรี่อันนี้เหมือนเชะเลยคือเคสใหม่
อ่า
นะครับหน้าปัด 41 lug slim bracelet เพิ่ม
อ่า
1 มิล
อืม
นะครับเนี่ยทาง physical ที่เราเห็นชัดๆนะครับที่ลงไปในเรื่องของทางสีสันบ้าง
อืม
material
อ่านะ
อย่างที่2นะครับ
อ่า
ก็คือเครื่องก็แน่นอนเปลี่ยนตามรุ่นอื่นๆไปก็เปลี่ยนเป็นเครื่องรุ่นใหม่ครับสำรองพลังงาน70
อืม อ่า
ชั่วโมง
ที่เคยใช้กับรุ่นอื่นมาแล้ว
ก็ นะครับ
ถึงเวลา
ก็มีเครื่องรุ่นใหม่เดทรุ่นหนึ่ง no date รุ่นหนึ่งก็เป็นเครื่องใหม่แล้ว
ครับ อืม
นะครับ3235กับ 3230นะครับ
อื มโหยในช่องเลขอยู่ในช่องเลข
เป็นเครื่อง ท่องซะหน่อยจริงๆผมไม่เคยจำอะไรอย่างนี้นะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่
<laughs>
Rolex เคลมเขาบอกว่า ตัวหน้าปัดเนี่ยจะมองแล้วมีความสว่างมากขึ้นนะแต่นี่ไม่รู้ผมยังไม่รู้ทางเทคนิค
อืม เข้าไปขัดแบบสารสึกมา <laughs> เออ
มันมีข้อนึงครับบอกว่ามองจากด้านข้างแล้วจะสะท้อนแสงมากขึ้น
โอ้โห
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไปขัดสารสื่อมาหรือเปล่าจริง
เขาไปเรียนมาก็เห็นเฮียแบบหันเหไปทางนั้นเยอะ
<laughs>
<laughs> เขาแบบว่าอุ้ยทำไงให้เฮียตี้กลับมาสนใจ
เห็นว่าผมขายเทพอร์ต Rolex ทิ้งแล้วไปอีกค่ายญี่ปุ่นก็เลยจะตามผมกลับไปต้องยอมทำขนาดนี้เฮีย
เออ ใช่ใช่
นะครับก็ จบละต่อไปไปลงเรื่องสีกัน
โอ้โหเรื่องนี้หลายคนอยากรู้เอา no date ก่อน no date
เก่งกันแบบเกรงกันเหลือเกินนะครับ
no date เปลี่ยนสีไหม
No date สีดำเหมือนเดิมครับ
โอเคอันนี้ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเรื่องสีนะ
ก็คือขยายใหญ่ขึ้นมันจะเปลี่ยนทรงเป็นสีอะไร
ต่อไป
เดทไหมเดท
Date นี่ก็เปลี่ยนเยอะไงก็
โอ้โห
hug ก่อนเลย เซรามิกหน้าเขียวหน้าปัดเขียว sunburst คือ hug ไม่มีแล้ว
อืม อ่า
กลับมาในเวอร์ชั่นที่ขอบเซรามิกสีเขียวหน้าปัดดำ
เขียว อ่า
ก็คือมันก็จะคล้ายๆกับนาฬิกา Rolex Submariner รุ่นที่เราเรียกว่า Kermit นะครับ
อืม
ไอฉลองครบ50 ปีนะครับ
อ่า
ก็ กลายเป็นก็เรียกว่าเป็นเซรามิก Kermit แต่ผมเนี่ยชื่อจริงยังไม่ออกแต่ฝรั่งเขาว่ากันว่า
อ่า อ่า เรียกว่าอะไรนะ
สตาร์บัค
สตาร์บัค
นะครับ อันนี้ยังไม่รู้นะสุดท้ายมันจะ
ขมขื่นดังกาแฟหรือเปล่า
ผมยังไม่รู้ว่าฉายาสุดท้ายมันจะเรียกว่าอะไรนะครับ
ตอนนี้เรียกว่า Starbucks
ก็เอาเรียกว่าเปลี่ยนไปไม่ว่าจะถูกใจบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบอันนี้แล้วแต่
หลายคนอาจจะมีคำถามเก็บไว้ในใจเดี๋ยวมีคลิปมาวิเคราะห์ให้ฟัง
รสนิยม ต่อไปอีกอันนึงก็ที่เก่งกันแบบแม้เขาจะว่าสเตนเลสเนี่ยจะมาออกเป็นขอบน้ำเงินหน้าดำไม่มี
นะ
ใช่ซึ่งก็ผมก็บอกกับเฮียโชคไปแล้วว่าน้ำเงินไม่ลงมาหรอกก็จริงๆ
เพราะว่าน้ำเงินต้องอยู่ในตัวท็อปเบอร์ตองอย่างเดียว
นะครับ <laughs> น้ำเงินขอบน้ำเงินหน้าดำ
<laughs> อยาก
มีอยู่ใน white gold นั่นแปลว่า ขอบน้ำเงินหน้าน้ำเงินที่เราเรียกว่า Smurf discon ครับ
ไม่มีอีกแล้ว
ก็เหมือนที่ผมฟันธงไปเฮียโชคเอาไว้เป๊ะๆอีกแล้วเหมือนกันนะครับนะ
โอ้โห ธรรมดา นี่เป็นฝ่ายการตลาด
ก็
Rolex หรือเปล่าครับเนี่ย
จริงๆอะผมเป็นคนเป็นผู้มีอิทธิพลต่อวงการนาฬิกาโลกไปแล้วผมก็ไม่รู้ตัว
<laughs> ได้ชื่อว่าพูดปุ๊บ Rolex ฟังปุ๊บแม่ง Photoshop สีอะไรออกเลย
จริงๆพูดตั้งนานแล้วนะจริงๆคลิปก่อนหน้านู้นผมก็เคยพูดไปแล้วแต่ว่าก็
อ่า
จำไม่ได้ว่าคลิปไหน
อ่า
นะครับ แล้วก็มีอะไรอีกที่เหลือก็ อย่างเช่น two-tone
อ่า
two-tone
อีกรุ่นหนึ่ง
คือหน้าสีเดิมอ่ะ
อืม
ก็ยังอยู่เพียงแต่ว่าเปลี่ยนไซส์เป็นอะไรเหมือนไอ้ดำนะก็คือ
ครับ อืม
โอเคก็ยังอยู่สำหรับตัว รุ่นทองนะครับก็ยังอยู่ในการประกอบองค์ประกอบสีเหมือนเดิม
ครับ อ่า
ดำทองน้ำเงินทอง
อ่า
นะครับยังอยู่ครบเหมือนเดิม
อ่า
ในรุ่นทองคำนี่ก็มีแค่ทองคำขาวเท่านั้นที่เปลี่ยนหน้าตาไปกลายเป็น ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ขอบน้ำเงินหน้าดำเนาะ
อืม ของเงินหน้าดำเป็นตัวใหม่ที่แบบเพิ่งผุดขึ้นมาเลย
นั่นก็คือตระกูล Submariner 2020 เปลี่ยนทุกรุ่นนะครับ
อืม ซึ่งก็ยังคงไว้ซึ่งรุ่นยอดฮิตอย่างสีดำล้วนนะแต่แค่เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนอะไรให้มันดูนั่นขึ้น
ครับ แล้วก็ต่อไปก็มีของแถมรุ่นอื่น
อย่าเรียกว่าของแถมดิเออ
เอาไม่ใช่เหรอ ก็คนไปโฟกัสแต่ Submariner
โอ้เราให้เขาโฟกัสอย่างอื่นบ้าง
2020 มีรุ่นใหม่คือ Sky Dweller สาย
สกายเดเวลเลอร์
ยาง Sky Dweller สาย Oyster Flex นะครับ
สวยสวยสวย
ก็ Sky Dweller ทองเรือนทองสายดำ
อ่า ขอเดิมทีเป็นสายโลหะ
สายยาง เมื่อก่อน Sky Dweller เป็นโลหะ
ก็เปลี่ยนเป็นสายยางให้มันดูสปอร์ตมากขึ้น
ครับผม
ดูเป็นแบบ
ก็สวยนะรุ่นนี้สวยจริงๆแล้วกลไก
อ่า
complicate ที่สุดของ Rolex นะครับ
อืมเอาอีกไหมเอาอีกเหลือไหม
แล้วก็อีกหนึ่งตระกูล
อ่า
ที่มาใหม่
อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวเอาตัวเล็กเอาตัวหนึ่งก่อน
อ่า เดจัส
Datejust ก็มีมาใหม่สำหรับสุภาพสตรีไซส์31 มิลออกหน้าปัดใหม่มาสีม่วง
อืม เฮ้ยน่ารักสีม่วง
สวยนะก็แต่ว่าก็ไซส์ 31มิล
ซื้อภรรยาไหม
ฮะซื้อให้ภรรยาผมไม่ค่อยชอบ Rolex
นี่ไซ
<laughs> ซื้อ Yacht-Master ให้แล้วนะครับ
ส์เกาหลีอย่างเฮียก็เหมาะนะ31 มิล
จริงๆมันก็ได้นะ อีกหน่อยผมว่าพัฒนาการของนาฬิกาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ อีกหน่อยแม่งใส่นาฬิกา
นี่
อีกหน่อยนาฬิกาห้อยคอจะกลับมาฮิตอ่ะ
หลวงพ่อ
เพราะว่ามันบ่งบอกสถานภาพทางสังคมไง
เออ
อยู่ที่ข้อมือแม่งมองไม่ชัดห้อยคอแม่งเลยนึกออกไหมกลับมาฮิตเหมือนเดิม
นี่ ฮะ กูรวยมึงจะทำไม
ใช่พอยุคแรกของนาฬิกาจะมีเฉพาะคนรวยเท่านั้นที่มีเครื่องบอกเวลาคือนาฬิกาห้อยคอ
อ่า อ่า
เนาะ ในพูดเล่นนะครับ
อ่า อ่า
ต่อไปรุ่นนี้นะครับ
อ่า
คือผมชอบใจมากเลยเหมือนการตลาดของ Rolex ยุคนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่ดูเลยไม่สนใจรุ่นนี้เลยนะ
โห Oyster Perpetual
คือมันเอาออกแนวทรง แก่ๆโบราณโบราณ
ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีไอ้รุ่น
สักแต่ว่าขอให้แบบมันเหมือนกับความอารมณ์ผมคือก็แค่มีคำว่า Rolex อะที่เหลือดูดีไซน์ดูอะไรก็เฉยๆคือมันเลี่ยมมากไง
มันเป็น Rolex แบบตัวเริ่มต้นตัวบ้านอ่ะ
สาย Oyster แล้วก็หน้าปัดเลี่ยมเรียบเนียน
คือใส่เอามีโลโก้ Rolex ดีกว่า
แค่นั้นอะขอคำว่า Rolex
ไม่ได้อะไรมากเลยไม่มีอะไรเลย
แต่คราวนี้เฮ้ย คราวนี้มาแบบอาจจะ เห็น100 เมตรอะ
เอาจริงนะเขาทำให้แบบแบรนด์เขาดูยก ขึ้นมาหนึ่งใส่ใจ
คือก็ถือว่าผมชอบเลยกลายเป็นว่าเฮ้ยหรือเราจะมีแบบสปอร์ตอีกหนึ่งตัวที่จะถูกจับขึ้นมาเล่นกัน
อะไร
ในช่วงที่
จริงเพราะว่ามัน มีทั้งสีให้เล่นมีทั้งโอ้โห
สีสันให้เล่นแล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับ
แล้วแบบ สีแบบไม่ได้มีทุกอันมีแบบ ใช่ไหม
มีเป็น step step แบบ
เฉพาะบางรุ่นถึงมีสีนี้โอ้โหแม่งโคตรเจ๋งเลย
ก็เรียกว่ามีทั้งไซส์ที่มาเลยครับก็คือแน่นอนก็คือผมไปช่วยนะครับมาใน41มิลครับ
41 มิล
ไม่มี40
นี่มันเป็นยุคของ41หรือเปล่า
ไม่รู้ไอ้1มิลนี่มันเปลี่ยนโลกหรือไง
งวดหน้าแน่นอนงวดนี้อาจจะเป็น999997แล้วงวดหน้าแม่ง444441
99เรือดำน้ำหวยงวดนี้ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
เป็นเลขหวยที่แบบแม่งเหี้ยมากอะทำไมไม่ออก9แม่งหมดไปเลยนะให้จบเลยนะ
จริง
เฮ้ยแม่งแม่7มาตัวหนึ่ง
จริงอ่ะมาดูรุ่น41ซึ่งบอกภาพรวมก่อนภาพรวมที่เกิดขึ้นกับรุ่นนี้คือเขา Rolex เองเนี่ยเพิ่มสีที่ dial ใช่ไหม
ครับคือเน้นความเป็นสีสันมากขึ้น
โอ้โหเป็น Power Ranger เลยทีนี้
Power Ranger เลยครับ
เรามาเริ่มที่รุ่น41มิลก่อนเป็นรุ่นที่มีสีเยอะที่สุด
ครับ ใช่ มีทั้งหมด
7สี
7สี
โอ้โห
7สี
นาฬิกา7 สีมันนี้7 แสง
เรียกว่าถ้าใครจะแก้บนตอนนี้ไม่ต้องเอาพวงมาลัย7สีไปไหว้แล้วต้นโพต้นไทรเอา Rolex 7สีไปไหว้เลยรับรอง ได้ผลได้ผล
จะมีคนใหญ่คนโตใส่เรียงกันหรือเปล่าเจ็ดเรียง
เยอะมาทีเดียว7เรือนไอ้เหี้ย ต่อก็7สีมีอะไรบ้างคุณยู Rolex นะครับ Oyster Perpetual
เบสิกเลยสีอะไร
41มิล basic หน้าสีเงินสีดำ
อันนี้คือธรรมดา
สีน้ำเงิน ถ้าพูดถึงสารสีนี้อาจจะรู้สึกว่าคุ้นเคยดี
ก็ธรรมดาแล้วไงล่ะ
นะครับ แต่ก็สีที่สดใสอ่ะมันมีอีกก็คือ ส้ม
โอ้ส้ม
อันนี้จี๊ดมากผมชอบมาก
อันนี้เด็ดมาก
เหลือง
เหลือง
ชมพู
ชมพู
ฟ้า turquoise
ฟ้า turquoise
และ
ทีเด็ดสุด
สี ประจำตัว Rolex คือเขียว
ๆโอ้โห The Hulk มันหดลงมันหดตัวลง
ยกเลิกที่เขียว Submarine มาออก Perpetual หน้าเขียว
มันหดตัวลงมาอยู่เล็กลง
คือผมไม่รู้นะแต่ผมว่าถ้าตามผมอะสวยสุดผมชอบสีส้มแต่ราคาพุ่งสีเขียว
ผมชอบสีเหลือง
นี่เดาเลยผมเดาเลย
ผมชอบสีเหลือง
ผมว่าเขียวราคาขึ้นเหตุผลคืออะไรไหมคุณยูเพราะไซส์36มิลกับ30มิลไม่มีสีเขียวครับ
เขียวขึ้นใช่ไหม ใช่อย่างที่บอกไปตอนแรกครับว่า
41มิลเนี่ยมี
7สี
7สี
ว้าว
นะครับ36มิลก็มี7สีแต่ที่ต่างกันคือ
ใช่
สีเขียวกับสีชมพู
ใช่สีชมพู
นะเรือนใหญ่มีสีเขียว เรือนเล็กเรือนกลางอ่ะ36มิลมีสีชมพู
สำหรับผู้หญิงไง
สำหรับผู้หญิง
หรือว่าใครที่แบบเอ้ยข้อมือเล็กกว่านั้นก็ไป31แล้วก็สุดท้ายฮะหน้าปัด34ก็มีสีชมพูให้เช่นกัน
ครับไซส์เล็กสุดเนี่ยก็มีสีคือเงิน ดำน้ำเงินแล้วก็แถมชมพูมาให้นะครับ
ก็เงินดำน้ำเงินอาจจะ
ก็ คาดว่ารุ่นที่ขายดีก็คงจะไม่ใช่เงินดำหรือแม้แต่น้ำเงิน
ใช่
เมื่อก่อนขายดีนะแต่ถ้าเป็นรุ่นนี้ผมว่าเขาไปเล่นสีสันกันแน่นอน
ผมว่าไอ้ turquoise สีกับสีเขียวน่าจะมา
ผมว่าราคาแพงสุดอะคือเขียวแต่หายากสุดอะส้ม
เหลืองผมว่าเหลืองค่อยว่ากันแล้วกัน
อะไรอ มันแล้วแต่คนชอบไปแหละอ่ะ
นะ แล้วมันมีอะไรไหมเฮียนอกจากรุ่นที่ผ่านมานี้
ก็ครบแล้วที่เรา
เดโทน่า
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มี
GMT เหงาเหงา
ก็สรุปนะครับ2020 โมเดลที่มีการกระเพื่อมนิดหน่อย
อืม
นะครับก็คือ Datejust
อ่า
Sky Dweller Oyster Perpetual และ Submariner
อ่า ครับ ครับ
นะครับก็ เปิดตัวได้
เอ้ยปีหน้าเดาถึงปีหน้าไหม <laughs> เดาปีหน้าเลยไหม
เดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปหนึ่งเอาแค่นี้แล้วกันอายุมึงสรุปได้แล้ว
อ๋อโอเค อ่ะ วัน วันนี้ก็หวังว่าจะหนำใจไหมครับกับการทำหน้าที่สื่อของเราเชื่อว่าตอนนี้หลายคนอาจจะมีคำถามในใจว่าเฮ้ยแม่งจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยตัวนี้ผลิตขึ้นตัวนั้นคุณค่าลดไหมอะไรไหมเราคิดไว้แล้ว
ปิด
และขอแยกให้ในคลิปหน้าแล้วกันเอาแบบสะใจไปเลยคลิปนี้เผื่อสำหรับคนที่แบบอยากรู้อัปเดตจริงๆว่าเฮ้ยมันมีอะไรใหม่เราขอไว้เท่านี้ส่วนคลิปหน้าวิเคราะห์กันแบบจัดเต็มเดี๋ยวเจอกันโอเคเอาละคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
โอเคครับ ได้เลยครับ สวัสดีคัรับ
บ